เป็นไรอีกแล้ว
ยังไงบอกไป
เป็นไร
ไป
เป็นไงกันเนาะ โอ้รถเป็นไรนอน รถคอหักเลย ไหนลองดูดิ โอ้พี่น้องเกิดอุบัติเหตุครับ ตรงหน้าปั๊ม บ้านโคกหลัก นี่ครับนี่กู้ชีพไปแล้วครับเมื่อกี้ไปกี่คนวะสองคนเนาะ มีคนนอนอยู่ครับอีกคนนึงโอ้รถคอหักเลย ฮะ ฮะ โอ้ขาน่าจะหัก
ไม่เมื่อกี้นะรถโรงพยาบาลน่ะไม่น่าสั่งให้ทางนี้มาหรอกมาก็น่าจะตามมาอีกมันหลายคนก็บอกไปแล้วนะ มา ใช่มาปล่อยไว้อะไรอย่างนี้ไม่เอา
โอ้ดูรถ
และและอันนี้หนักอีกแล้วยังไม่ไปอีก
ไป หนักแล้วก็เอา
ดูรถ โอ้ไปโอ้คนนี้ยังไม่ไป
ยังหนักมากเลย
คนนี้ก็หนักเหมือนกันนะนี่
เละหมดเลย
ขาเละหมดเลยเนาะ
มาจากตะกุนขาเละหมดเลย
คอหัก มาชนกันบ่ ประสานกันอย่างนี้บ่
ไอ้น้องนั้นเนี่ยหน้าเลือดไหลมาพลุพลุพลุวะ
นี่ดูรถนะครับ
โอ้ลูกอีมะลินะ อีมะลิไม่น่าจะเป็นน้องแม่อีกระเลียมแหละ
โอ้ทำไมรถ
ไม่รถลงมานานมากเลยโทรต้องเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
ตรงนี้อุบัติเหตุสองรอบนะตอนนั้นก็ชน
เป็นชั่วโมงแล้วนะ
ตรงนี้นะ
ตอนนั้นชนป้ายทำอะไรนะ ป้ายทำ
เขาลงจากนี่หรือยังไงทำไมไม่
ป้ายทำประปา
ไม่ใช่น้องผู้ชายนี่น้องผู้ชายนี่จะเลี้ยวเข้าไปทำงาน
ประมาทกัน เออแล้วผู้หญิงมาจากนู่น
ผู้หญิงน่าจะมาจากทางนี้ตามกันมาแล้วชนเลยอย่างนี้เลย
โอ้โห
เอาเลี้ยวไม่มีไม่เปิดสัญญาณให้เขา
นี่เจ้าของเขาบอก
โอ
ตามกันมาแต่ผู้ชายนี่มานะเลี้ยวเข้า
้ เลี้ยวเลย
ผู้ชายคนนี้โอ้โหดูไม่ได้นะพี่น้องเพราะว่า
ไม่คุณไม่ชะลอตั้งแต่
มี
ไม่ไอ้
ไกล
เลือดแบบ
ผู้หญิงมันก็ไม่ชะลอนะมันมาในกันคู่หนึ่ง
เขาขาหักเลยนะครับผมนี่
โอ้ยหนัก
เขานอนอยู่นะครับแต่กู้ชีพมาแต่เอาผู้หญิงหรือเปล่าผู้หญิงสองคนไปก่อน
ไอ้ไม่หนักไปก่อนไอ้หนัก
แต่คนผู้ชายนี่ก็หนักเหมือนกันนะครับ
หนักกว่า
แต่รออีก
หนัก นี่นี่เละหมดเลยเละหมด
ครับ
หักเละหมดเลย
ดูอาจจะดูไม่ได้นะครับเดี๋ยวพี่น้อง
ดูไม่ได้นี่มาเห็นแล้ว
ต้องมาดูไกลๆนะครับ
ก็ไม่รู้เลยนี่มันมันไอ้นี่
ขาเนี่ยขาที่มาพวกนี้ คือหักเละเลยนะครับ แต่กู้ชีพเอาไปได้แค่สองคนก่อนนะครับก็ยังรอ รอก่อนนะครับ นี่ครับทะเบียนรถ
พ่อเขาทำงานอยู่นี่ลูกก็มาทำงานกับพ่อ
ทะเบียนรถนี่ครับรถก็เละเลยครับ สองคัน
ทำไมรถโรงพยาบาลมันช้าแท้
น่าน่าจะประสานน่าจะประสานงานกันครับดูรถ
นี่นะสงสารนี่นะทำยังไงเนี่ยโอ้อาการก็หนัก
เละเลยครับ ดูรถเละเลยครับ
นั่นแหละไอตัวผู้หญิงที่เดินได้จะเพิ่งไปไม่ได้มั้งเอาคน
โอ้
ทำไมไม่เอายาดมอะไรให้น้องอ่ะ
โอ้ยเละเลยครับ
นั่นแหละทำไมเป็นแบบนี้
ยาดมยาอะไรทำไมไม่ให้น้องดีนะ
โอ้ย
ใจเย็นๆลูก
ทำไมไม่หายาดมมาหาอะไรให้
ยาม่องมีเอายาม่องไหมยาม่องมี
อือ
อย่ามองเอออย่าดมอย่ามอง
อย่าดมอย่าเออไอ้นั่นแหละ
อ๋อนี่รอรถโรงพยาบาลเหรอครับ
ต้องรอรถโรงพยาบาลเลย
อืม
ทำไม
ว่าแล้วนะ
ทำไมมันนานเกินเนาะ
เป็นชั่วโมงแล้วนะแกเป็นชั่วโมงแล้วนะ
ไอ้คนไม่หนักนะไปก่อนไอ้คนหนักกลับอยู่
ไอ้ผู้หญิงที่มันนั่งได้นะยังไม่พอเอาไปนะนะนี่น่าจะเอาน้องนี่ไปก่อนนะขา
เออ
อืมเพราะว่าผู้ชายก็เป็นหนักนะครับขาเละหมดเลยครับ
ก็พอขา ไม่
เอาคุยกันกันทางโรงพยาบาลที่ยัง
มันจะมองดมไหม
โอ้ หนักเลย
ก็รู้แล้วว่าขาชาน้ำเย็นเย็น
อาชาลูกชาชาเดี๋ยวหาย
มันเล่นชนกลางลำเลยนะมัน
กลางลำ
เสียเลยรถเสียเลย
มันเสียทรงหมดแล้ว
ดูรถคอหักไปหมดเลยครับรถสภาพรถ
นี่ไงก็ดูอะขาน้องอยู่ตรงนี้ดูมันติดเห็นไหมน่ะ
เย็นไปหมดเลย
อืม
ทางขวา
เพราะว่ามาด้วย
นี่ก็
มาทางนี้ตามกัน
กันนั่นแหละ
น่าจะบวกกัน
มา
แต่คนนึงเลี้ยวไอ้
เหรอมั้งเนี่ย
ลุงอยู่โคกลำดวนบอก
คนนึงไม่ได้น่าจะไม่เลี้ยว
ก็ว่าลูกอิมะลิ
อืม
ลูกมะลิ
ผัวชื่อเกียรติใช่ไหม
ตะกร้ายุบหมดเหมือนกันครับ
เออ
ถูกแล้วอิมะลิอิมะลิน้องแม่กระเรียมบอก
คันนี้ คันนี้ก็คอหักไปเลยครับโอ้
เออนั่นแหละอีผู้หญิง
โทรหา
สภาพ
อะลูกโทรแล้วบอกเรียบร้อยแล้วบอกอีนุชแล้ว
แม่เขา
ผู้หญิงนะ ไหนผู้หญิงโอ้รถเอาไปแล้ว
เด็กผู้หญิงสองคนน่ะ
เอาไปแล้ว
ก็รอโรงพยาบาลอยู่นะครับตอนนี้
สองคนเอาไปแล้ว
คือ อีกคนหนึ่งมันอยู่บ้านสองพี่น้องมามารับลูกอิมะลิมาด้วยกัน
ใช่ใช่
แต่อีลูกอิมะลิน่ะอาการหนัก
อืม
เพราะว่าแม่ชื่อมะลิพ่อชื่อเกียรติใช่ไหม
ใช่
มันจะเส้นนี้ดูลากมา
เออนั่นก็ถูกแล้วไงไปแล้ว
คนขับใช่ไหม
โอ้ ไอ้คนที่
อืมลากมาตั้งแต่ชนตั้งแต่นู่นเลย
น่าจะลากมานะครับนี่ลาก
อืม ลูกอิมะลิเป็นแรง
ลากทางนะครับนี่โอ้น้ำมันอะไรกระเด็นหมดเลย
ขาบวมเลยเนาะบวมหักขาหักล่างนี่ดูไม่ได้นะฟันตาเตอนี่น่าจะเสียเลย
ดู ลากไปเลยครับ น่าจะประสานกันนะครับ
ฟันเฟินหักหมด
แล้วก็รองเท้านี่น่าจะเป็นรองเท้าของน้องผู้หญิงนะครับนี่รองเท้า
มันไม่ใช่คนเดียวเดี๋ยวดูคลิปครับเดี๋ยวผมจะให้ดูคลิป
อ่านี่ไงคลิปเขา
เดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปเพราะผมมีกล้อง
มีกล้อง
ผมรู้ว่าใครผิดใครถูกแต่น้องอ่ะเขาผิดเต็มๆน้องผู้หญิงอ่ะ
เออ
เพราะน้องเนี่ยเขาจะเลี้ยวเข้าแล้วมันมีรถเก๋งมา อ่านี่เอาดูอ่ะ
คนไหน
นี่ไงนี่ไงนี่คลิป
คนไหนมาที่หลัง
เขามีกล้องเนาะ
ดูคลิป
อืมกล้องอืมบ้าน
ผมมีกล้อง ไม่ใช่ไม่มี
เออเออเออใช่เพราะตรงนี้ก็น่าจะ
อืม
อ่านี่นะ
มี
เตรียมพร้อมหมด
อืม
นี่น้องมันจะรอจะเลี้ยวเข้านี่รถเก๋งมา
น้องผู้ชาย
โอ
พอ้มาปุ๊บเดี๋ยวดูน้องผู้หญิงมาไม่
ไม่ดูเลย
ดูตรงนี้ด้วยนะ
อืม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 
ผู้หญิงอย่างนี้แหละ
บิดมาเต็มเต็มอ่ะ
อืม
ไม่มีการเบรกแล้วชนเนี่ยข้ามเลนแล้ว
อืม อืม
อ๋อ
อืม
นี่ชนข้ามเลนแล้ว
ชนข้ามเลนแล้วใช่ใช่
น้องเขาอยู่เลน
เนี่ยน้ำมันเครื่อง
เออมาชนตรงนี้มาชนตรงนี้
น้องอยู่นี่แล้ว
เนี่ย
เองเนาะ
โอ้ใจจะขาด
ชนชนข้ามเลนแล้วดูเอา
ไหนพวกเขาดูครับโอ้นั่นบ้าน
อืม ลุงลุงจะไปไหนนี่ลูกอิมะลิลูกอิมะลิ
ไม่ใช่เออจะ
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวดูนะ
อาการหนัก
กลับบ้านจะกลับบ้านเออ
เนี่ยน้องน้องมันชะลอจะเลี้ยวปุ๊บนี่ดูน้องน้องผู้หญิงมาอย่างเร็ว
อืมอืม น้องผู้ชายชะลอใช่ไหมโอ
โอ
เออ้
บึ้ง
เห็นไหม
ไปชนเอาเลยมาชนเขากลางลำเลยเลย
อืมชนกลางลำ
จนเต็มเต็มจนขาเลย
รถเสียศูนย์สภาพหมด
ใช่ครับ
แล้วดูขาน้องอยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ย
อ๋อคือ
ใช่ขาขวา
เนี่ยฮะฮะ
ผู้ชายที่นอนอยู่เขากำลังจะเลี้ยวปั๊มนะครับ
น้องเลี้ยวอย่างนี้นะขาอยู่ตรงนี้พอดี
ลากเนี่ยลาก
เละเลย
เขาบอกแม่มันยัง
น้องผู้ชายเขามาจาก
บอกแล้ว
ทางนี้นะครับเขาจะ เขาจะเลี้ยวเข้าปั๊มนะครับนี่ น้องผู้ชายมานะครับรถผู้ชายมาจากซ้ายนะครับ จะเลี้ยวเข้าปั๊มนะครับจะเลี้ยว เลี้ยวได้ครึ่งทางแล้วนะครับ
โรงพยาบาลน่ะให้
แล้วทีนี้รถรถรถอีกคันหนึ่งของน้องผู้หญิงมานะครับ
อบตสมไพนี่รับไปแล้ว
มาก็
เออ
ชนกลางลำนะครับช่วงนี้เลยครับนี่
ให้โรงพยาบาลใหญ่ไม่ออกมา โอ้ยทำไมมาปล่อยแบบนี้เอารถเองคนไปป่านนี้ถึงแล้วเนี่ย
ชนเลยนะครับผม มาทางเดียวกันนะครับแต่แค่คันข้างหน้า จะเข้าปั๊ม
นั่นแหละ ทำ
คันที่สองก็มาประสานงานช่วงนี้เลยครับ ข้าม
หนูขับรถยนต์มาหนูจะเอาไปให้เลยนะ
ข้ามเลนมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับผม
หนูไม่กลัวหรอกหนูสงสารเขา
โอ้โห
คนทำงานอยู่ที่นี่
หนึ่งทำไมรถลมไฟไม่ไม่เอาคนเจ็บหนัก
เออตอนนี้ก็รอรถโรงพยาบาลนานแล้วนะครับเนี่ย ผมถ่ายคลิปได้หกนาทีกว่าแล้วนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวรถโรงพยาบาลมาเอา
โอ้ย
ออกมาเร็วๆหน่อย
ตรงนี้นี่ ก่อนหน้านี้ก็ คนที่บ้านผมเนี่ยแหละครับชนป้ายทำทาง ทำท่อประปา ก็ไปมีป้ายป้ายก็ อาจจะไม่ค่อยชัดเจนช่วง เช้าเช้าพบเพอะไรอย่างเงี้ยครับ อาจจะมองไม่ค่อยชัด ก็ เกิดอุบัติเหตุขึ้นไปก่อนหน้านี้นะครับไม่กี่วันเองครับ รอบนี้ก็มาเป็นนี่ครับ แต่น้องผู้หญิงสองคนเนี่ยเอาไปก่อนแล้วครับรถกู้ชีพเอาไปก่อนแล้วนะครับ แต่ยังเหลือคนนี้ครับผู้ชายหนักเลยนะครับ
ไม่มันขี่ด้วยกันมอไซค์ด้วยกัน
ใช
ตอนนี้ก็รอโรงพยาบาลอยู่
่
เอ้ยรอโรงพยาบาลขออภัยนะครับรอรถโรงพยาบาล
ผู้ชีพเขาไม่กล้าเอาคนหนัก
โอ้หนักเลย ยังดียังอยู่ดีหรือเปล่า ผู้ชาย
ลูกอีมารีไปแล้ว คือพี่อ๋อนี่ลูกอีมารีบอก
ยังยังยังหายใจอยู่นะครับตอนนี้
ไปด้วยกันแล้ว เออไปแล้ว
โอ้ดูสภาพรถครับ
มันน่ะมาชนเขา เออ พี่อ๋อนี่คือใคร
พยายามอย่าให้มันหนัก
บอกว่ามีสองคนมอเตอร์ไซค์ อีกอีกคนที่มาจากสมมาจากบ้านสองเมียนะเจ็บไม่มากลูกแต่ลูกอีคนนี้นะเจ็บมา ไปโรงงานแล้วรถตรงไฟขนไป
รอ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 เกือบชั่วโมงแล้วน้อง
มันเป็นชั่วโมงแล้วตั้งแต่เช้าเช้านี่ตั้งแต่เก้าโมง
อนามัยอยู่ไหนนะอนามัยที่ใกล้ๆอยู่ไหน
ไม่ไม่ได้หรอกหนู
ไม่ใช่พยาบาลแต่เป็นเป็นพยาบาลแต่ต้องการอุปกรณ์ไง
เหรอ อนามัยก็มีตรงไทย ยา
รถโรงพยาบาลกำลัง
มันนานมากแล้วนะหนูเนี่ย
อ๋อ เอ่อ น้องเสื้อดำเขาเป็นพยาบาลนะครับ
ผู้ชีพตำบลน่ะขนไปแล้วตำบลตมไพขน
แต่ตอนนี้ไม่มีอุปกรณ์คืออยาก เอ่อ
คันเดียว
ปฐม พยาบาลเบื้องต้นนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีอุปกรณ์นะครับ แต่น้องผู้ชายเขา
ไม่ปล่อยแผลไว้เนาะ
ก็ยังมี เอ่อ
ลุงลุง
ยังเปิดตาอยู่นะครับ
เรา ลุงมันเลือดมันไหลอะเลือดไหมเนี่ยเลือดมันไหลไม่หยุด ไหลอยู่แล้วนะ
ช่วงขามานะครับ เละหมดเลยครับผมพี่น้อง
ไปเย็นเข้มแข็งไว้ลูกเข้มแข็
โหล ลูก
ใครอยากดูก็
ลูกอีมะลิตัวเอง
ทักแชทเข้ามาได้นะครับในแชท
ลูกอีมะลิน้องแม่อีกะเลียมมีผู้หญิงอะ
เดี๋ยวจะให้ดูภาพครับ
ลูกอีมะลิน้องแม่อีกะเลียมนะที่มันไปทำงาน
มีแต่น้องผู้หญิง
ก็
อยู่นี่แหละ
ระหว่างรอรถกู้ชีพก็
เออตัวเองดูอะเอารถตรงไทยมาเอาเด็กไปไอ้คนผู้ชายขาหักไม่ยอมเอามาขน
ประมาณนี้ก่อนนะครับพี่น้อง
คือตรงไทยมาเอาเด็กผู้หญิงไปก่อนแล้วแต่คนขาหักยังไม่ได้ไปหรอก
ขับรถก็ให้ระมัดระวังกันด้วยครับ
ไปไม่ได้มันสามคนเอาสองคนผู้หญิงไปก่อนแต่ไอ้คนขาหักไม่ยอมเอาไปรถก็ไม่มาสักทีพยาบาล
อุบัติเหตุ ใช้รถใช้เรืออย่าประมาทนะครับผม
เออเขาทรมานกันอยู่เนี่ย